น้องหมา ช่วงบ่ายก็มานอนรออีกค่ะ เช้าก็มารอ ช่วงบ่ายมานอนรออีก มีน้องแมวด้วย ตัวอื่น หมาตัวอื่นอยู่ในบ้านค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาจะมาหากัน แต่ตัวอื่นน่ะยังไม่ออกมา เพราะว่าข้างในบ้านเขาใส่กุญแจใช่ไหมล่ะ ตัวนี้มารอ มานอนรอ <laughs> ตลกดีเหมือนกันนะทุกคน น้องหมาน้องแมว สายๆนี่ก็โอ้โหกระรอกวิ่งวุ่น ตามสายไฟตามต้นไม้ค่ะทุกคน หลังคาบ้าน มีหมด นกนึก ตอนนี้เวลาบ่าย 3ค่ะทุกคน 15 นาฬิกา บรรยากาศจะประมาณนี้ค่ะ ท้องฟ้าดูค่ะทุกคน ท้องฟ้าขมุกขมัว ดูน้องหมา ก็ยังนอนรออยู่นะคะ นอนรอเพื่อนๆ เพื่อนตัวอ้วนๆ2ตัวนะทุกคน อย่างเงี้ยมีน้องแมวมานอนเป็นเพื่อนด้วย นี่ ชอบนอนบนหลังคารถ น้องแมว ไอ้ขำขับเจ้าตัวนี้แหละ เวลาเขาเข้าบ้านไม่ได้ เขาจะเอามือเอาขาสองขาของเขาตะกุยหน้าบ้าน ตะกุยรั้วไม้นะคะ ดังแขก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 ทุกวัน ก็ไม่ใช่หมาบ้านนี้นะคะทุกคน เป็นหมาบ้านอื่น แต่เขาชอบมาหาเพื่อนเขา มาหา น้องหมาบ้านนี้ ก็น่ารักดีนะ มาหาเพื่อน เพื่อนก็ไม่ออกมา ก็ มีบรรยากาศ ตะมุตะมิน่ารักน่ารักให้ทุกคนดูประมาณนี้ค่ะสำหรับบ่ายนี้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้เนาะเป็นกำลังใจให้กับป้าจุ๊บ จุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน